สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะ วันนี้น้องฝนมาพามาหาของกินในป่านะคะ วันนี้เราเจอเยอะเลยค่ะสิ่งแรกที่เราเจอนะคะ นี่จะเห็ดค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดที่แบบเห็ดเหลืองค่ะ นี่ เห็ดนุ่มๆคล้ายๆเหมือนเห็ดหอบเลย อันนี้หลายคนถามว่ากินได้ไหมกินได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะ เอาไปตำน้ำพริกก็ได้ค่ะ หรือว่าเราลวกแล้วก็จิ้มกินเล่นๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ อร่อยค่ะอันนี้เนี่ยมันแบบหนึบๆนะคะเนาะอร่อยมันแล้วมันจะมีความหอมอยู่ในตัวเนี่ย แกงก็ได้ค่ะโอ้ดูฝั่งนู้นก็มีอีก หลายลูกเลยอ่ะเหลือๆนะเนี่ยมาขึ้นอย่างนี้แหละ อันนี้มาเสียแล้ว นี่สวยมากเลยลูกนี้กำลังแบบอ่อนๆพอดีนะคะ มันไม่ได้อันนี้มาก ไม่ได้แก่มาก นี่ เป็นแบบนี้ นี่กลางๆอันนี้แม่ยังไม่กินนะคะ เราไปกินได้เลย อันนี้เราเก็บมาได้สักพักหนึ่งก็พอได้อยู่นะคะ นี่เรามาดูตะกร้านี้ ดู
โอ้ข้าวก็มี
ใช่ เยอะเลยอ่ะน้ำมันเมื่อกี้ขึ้นไปไม่เห็นหรอ
เห็นนี่เก็บมาสองลูก ไม่แน่ใจว่าใช่ก็เลยเก็บมาเลย
ใช่ค่ะนี่แหละ
ใช่เก็บมาสองลูกเจอแค่สองอันแล้วก็ไม่เห็น
มันก็จะอยู่ขึ้นแบบประมาณนี้แหละ
เล็กมากเลยเนาะทำไมมองดูนี่ไม่เห็นเลย
ใช่ถ้ามัน แบบขึ้นมาในใกล้ขึ้นมาแบบเล็กๆอย่างนั้นอะอร่อยมากเลยนะ อร่อยจริงนี่เลย
ค่ะ
เอออย่างนี้แหละอร่อยแม่มันยังไม่กิน มันจะมีความหอมอยู่ในเฉพาะตัวมันอะเห็นไหมมาแอบอะไรตรงนี้คะ <laughs> นี่เลย มาแอบอยู่เฉยๆตรงเนี้ยลูกใหญ่มากนี่ อันนี้ก็เหมือนกันนี่แอบอยู่นะคะ <laughs> สวยอ่ะ คือมันพอดีพอดีนะคะเนาะไม่แก่จัดแล้วก็ ไม่มีแมงกินนะคะ ถ้ามาอยู่นะคะมันก็อยู่กับแบบนี้ค่ะ หลายๆลูกเลยนะคะ นี่มันจะอยู่แบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มค่ะ แล้วก็มันจะอยู่แต่ข้างนอกมันไม่ได้อยู่ข้างในเลยนะคะโอ้ยอันนี้แบบสวยนะคะ เราจะได้ยินเสียงจักจั่นด้วยนี่ตรงนี้อีก นี่ค่ะ เห็ดแบบนี้เก็บไปแบบนี้เลยนะคะ เห็ดไม่มีพิษค่ะนี้กินได้เลยนะคะ สมัยก่อนพ่อกับแม่เนี่ยไม่มีกับข้าวก็คือเขาจะหาเห็ดกินแบบนี้นะคะ ในป่าในอะไรอย่างเงี้ยนี่ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ สวยมากเลยอ่ะเห็ดอันนี้ก็คือ กินเล่นก็ได้นะคะลวกแล้วก็ไปกินเล่นเนาะ เราเจออีกแล้วค่ะลูกสวยมากนี่เลยนะคะน้องหัวนี่สวยจริงเพราะว่ามันยังไม่มีแม่เจาะแม่อะไรเลยมากัดนะคะเนาะมาเคาะมาอะไรมันนี่ เหมือนเห็ดหอบเลยอ่ะ ดูสิโอ้ อันนี้สวยอ่ะว้าว ดูค่ะวันนี้โชคดีมากเลยนะคะเราได้เห็ดเยอะเลยดู สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ยังไม่หมดนะยังมีอีกนะคะ มันยังไม่ใช่แค่นี้ลูกข้างบนก็มี โอ้โห มีเยอะเลยอ่ะ ถ้าเก็บจริงๆนี่เก็บไม่หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเยอะ นี่เราได้เยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปหนึ่งเราอันนี้นี่แค่นี้เราไปทำได้แล้วหนึ่งมื้อ แต่ว่าเราจะเก็บไปอีก เดี๋ยวไปแบ่งๆกับพี่ชายอะไรอย่างเนี้ยน้องชายแบ่งๆกันกินคนละบ้าน อะไรอย่างนี้นะคะ เยอะมากแล้วเสียธรรมชาติมากเลยได้ยินจักจั่นร้องแบบ อากาศเย็นสบายเลยถ้าอยู่บ้านเนี่ยอากาศร้อนนะคะ นะเดี๋ยวเราตามหากันไปอีกนะคะ ดูซิว่ามีตรงไหนให้เราได้เก็บอีกบ้าง
นี่ไงปู
สวยมากนะคะนี่ก็ใส่ไปเลยจ้านูแป๊บเดียวเจาะรอบปั๊บ เจอปุ๊บเลยดู
นี่นะอุ้ยทำไมนี่มันอยู่ติดกันเยอะขนาดนี้ล่ะ
ไม่มันจะออกแล้วมันออกเป็นกลุ่มๆมา
อ๋อ
ดูดิ ข้างๆเธอคืออะไรเยอะๆเลยฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่เนี่ย
ออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอันนี้อร่อยมากเลยนะเก็บไปเลย
โอ้ดู อันนี้กำลังออกแล้วเปล่า
ใช่
จะเต็มเลยเนาะ แต่นี่ยังเล็กอยู่เลยรู้สึก อันนี้ใหญ่แล้วดูนี่
เราวันนี้เนี่ยเราได้เยอะเลยนะคะเห็ดสวยๆค่ะ ได้หนึ่งมื้อแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยจ้า ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำกินที่บ้านแล้วนะคะทีนี้ก็พามาเก็บเห็ดชนิดเนี่ยมาอยู่ในใบไม้ที่ต้นสนเยอะๆนะคะ น้องมาเอาอยู่เยอะเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วเพราะตอนนี้ฝนตกไปปล่อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย